จีนประกาศแบนบิตคอยน์ อืม รอบที่ล้านแปดแล้วนะครับ คำถามคือโอ้ยนี่แบนอีกแล้วหรือ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทุกครั้งที่มีข่าวออกมานะครับ ราคาก็ร่วงลงไปแรงทุกทีเลยแหละครับ ทำไมนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยทำไมถึงต้องกลัวต้องตกกระจายทุกทีเลยนะครับ ทุกครั้งที่ทางฝั่งของจีนประกาศว่าเดี๋ยวจะแบนเดี๋ยวจะไม่ให้ทำธุรกรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคริปโต ตกลงแล้วจีนสามารถแบนได้จริงๆหรือ แล้วในมุมการลงทุนเราต้องทำยังไงนะครับ วันนี้ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันครับ เพราะนี่คือทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ครับ เป็นประเด็นใหญ่ไปทั้งโลกครับ เมื่อธนาคารกลางจีนนั้นออกมาบอกว่าทุกธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin ให้ถือว่าผิดกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ โดยให้รายละเอียดว่าคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเอามาใช้เป็นเงินหมุนเวียนในตลาดได้ครับ เพราะฉะนั้นธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดเลยเนี่ยรวมไปถึงการชำระค่าบริการแล้วก็สินค้าผ่านผู้ให้บริการในต่างประเทศเพื่อเป็นการซื้อสินค้าในประเทศจีน ซึ่งก็รวมไปถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้น ให้ถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมายครับ ราคาก็ร่วงลงไปตามระเบียบครับ หลุดแนวรับสำคัญหลายแนวเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าเป็นเฮีย elon musk เขาก็ฟันธงไปแล้วนะครับว่ารัฐบาลจีนนั้น คงจะไม่ชอบคริปโตแน่นอน อันนี้เขาพูดในระหว่างการประชุม Code Conference เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะก็คงจะมองอย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลจีนมองว่าคริปโตเนี่ยมันมีเป้าหมายที่จะมาบั่นทอนอำนาจของรัฐบาลแบบรวมศูนย์นะครับ และพวกเขาก็คงจะไม่ชอบสิ่งนั้นแน่นอน ก็เลยมองว่า Bitcoin แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลนั้นเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลจีนครับ ส่วนคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับ อันนี้หลายท่านน่าจะรู้จักในนามของพ่อรวยสอนลูกนะครับ ตอนนี้เขาอินกับ Bitcoin อย่างมากเลยนะฮะ ตัวเขาเองก็ลงทุนในทั้ง Bitcoin แล้วก็ทองคำเนี่ย เขาให้ความเห็นอย่างนี้ผ่าน Twitter ของตัวเองนะครับ บอกว่าคิดว่าการประกาศของรัฐบาลจีนที่บอกว่าให้การทำธุรกรรมคริปโตเคอเรนซีผิดกฎหมาย เป็นการปูทางสำหรับการเปิดตัวหยวนดิจิตอลของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานั้นทำเหมือนกันเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่ารัฐบาลก็จะเป็นลักษณะของการรวมศูนย์ คล้ายๆกับทางฝั่งของจีนนั่นแหละนะครับ และถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริง สิทธิเสรีภาพก็คงจะหมดไปเช่นเดียวกันนะครับอ่าอันนี้ก็คงจะเป็นกรณีที่คุณเจอโรม พาวเวลบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
เพราะจีนมาเข้ามาทำอะไรมันเรื่อง fundamental ผมไม่รู้เรื่องอ่ะมันจะมาจะไปไม่รู้เรื่อง ดูชาร์ตอย่างเดียวนะครับดูชาร์ต แต่ถ้าจะเอากันในด้านของอ่า mindset เกี่ยวกับเรื่องเรื่อง Bitcoin นะฮะ Bitcoin เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาจากไอ้ Genesis block อะบล็อกแรกของมันน่ะมันชัดเจน เจตนามันชัดเจนมากนะฮะ
ครับ
ตัว Bitcoin เองเนี่ยมันเพื่อที่จะ ปลดแอกมนุษยชาติ จากระบบธนาคารซึ่งเอาเปรียบอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นธนาคารกลางของทุกประเทศในโลกในโลกเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นตั้งตัวเป็นศัตรูบิตคอยน์แน่นอน เราจะเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละประเทศก็พยายามจะโจมตีพยายามจะฆ่าพยายามจะกีดกันพยายามจะทำลายนี่ลุงเห็นเป็นเรื่องธรรมดาคราวนี้เวลาเนี่ยมันเครื่องพิสูจน์ถ้าอ่าบิตคอยน์เนี่ยมันถูกเขาทำร้ายถูกเขาฆ่าถูกเขาออกกฎออกเกณฑ์มาหลายปีแล้วยังอยู่ได้แสดงว่ามันแข็งพอบัดนี้เวลามันผ่านมาแล้วก็ประมาณสิบกว่าปียังอยู่ได้ก็แข็งพอครั้งสุดท้ายเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดเล่นกันแบบไม่รู้ว่าจะส่วนตัวจะไม่ส่วนตัวอะไรห้ามหมดเลยทุกอย่างนี่ห้ามหมดเลยมันก็ไม่เห็นเกิดอะไรเลยก็ลงมานิดเดียวแล้วจากพันขึ้นมาสามหมื่นมันเยอะนะครับโอ้โหกี่กี่เด้งเนี่ยดังการที่มันลงไปจากหกหมื่นเหลือสามหมื่นเนี่ยเราคิดว่ามันขึ้นมาจากพันไปสามหมื่นก็แล้วกันแสดงว่ามันแข็งแรงจริงนะครับแม้กระทั่งรัฐบาลจีนก็ทำลายไม่ได้รัฐบาลอเมริกาพยายามก็ไม่ได้ทางกลุ่มยูโรก็พยายามก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาในหลักการดีกว่าว่ามันมีความแข็งแกร่งในตัวของมันเองแล้วมันแข็งแกร่งอย่างมหัศจรรย์ด้วยนะฮะมันไม่มีเจ้าของไม่มีใครมาปกป้องเลยนะครับ
อืม ครับ อืม โอ้โฮหารไม่ถูกเลยครับ อืม อืม ครับ
มันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองแท้ๆเลยนะฮะอันนี้มันสุดยอดสุดยอดมากๆเลยนะฮะการที่เด็กเด็กเล็กๆคนหนึ่งเกิดขึ้นมาโดยไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วอยู่รอดมาได้
อืม
จนสิบปีพอถึงสิบปีแล้วโดนยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยพยายามฆ่าก็ยังอยู่รอดได้ไม่สำเร็จไอ้เด็กคนนี้โตขึ้นเป็นซูเปอร์แมนแน่ๆครับ
ครับ
<laughs> ดูในแง่นี้แล้วกันนะฮะในแง่นี้มันไปต่ออีกแน่ๆครับ
<chuckles> เห็นภาพเลย เออ แต่ไม่ว่าเหตุผลมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนประกาศแบน เขาประกาศแบนมานานมากแล้วนะครับ ในอดีตจากสถิติจะเห็นว่าจีนเคยแบน Bitcoin มาแล้ว สิบเก้า ครั้งในช่วง สิบสอง ปีล่าสุด โหดสุดๆเลยนะครับ อันนี้เอามาเห็นกันแบบชัดๆนะ ก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงหลังเนี่ยจีนประกาศแบนถี่มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อหาก็มีหลากหลายนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันหน่อยนะครับ ครั้งแรกที่จีนแบนเนี่ยคือในปี สองพันเก้า นะครับ หลังจากที่ซาโตชิ นากาโมโตะนะครับ ก็เปิดตัวได้เพียงแค่ปีเดียวใช่ไหมครับ สำหรับตัว White Paper ที่มีการยื่นไปเนี่ยนะฮะ ในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเพียงแค่ปีเดียวนะ รัฐบาลจีนก็สั่งห้าม ห้ามการใช้สกุลเงินดิจิทัลในการซื้อสินค้า อันนี้ต้องเรียกว่าลงดาบแบบทันทีเลยนะครับ ส่วนปี สองพันสิบสาม เนี่ยธนาคารกลางจีนก็ไม่ให้สถาบันการเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับ Bitcoin เลยนะครับ แล้วก็ห้ามทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin แม่คุ้นๆกับสมัยนี้เลยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ธนาคารกลางจีนทิ้งบอมสองรอบครับ รอบแรกคือห้ามไม่ให้มีการทำ ไอ ซี โอ หรือว่าการระดมเงินทุนโดยการใช้เหรียญนี่แหละนะครับ รอบที่สอง คือตลาดซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าพวก Exchange ถูกบังคับให้ปิดกิจการกันไป ซึ่งก็รวมไปถึงเจ้าดังอย่างเช่น Binance เป็นต้นนะครับ ส่วนปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลจีนแบนไม่ให้มีการขุดเหมือง Bitcoin ก็มาแบนซ้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตเมื่อตอนต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะครับ เพราะว่าก็ถูกตราหน้าว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วก่อนหน้านั้นเองก็โรงไฟฟ้าก็ถูกบังคับไม่ให้ส่งไฟฟ้าให้กับเหมืองขุดบิตคอยน์ครับ ทำให้คนก็ต้องปิดเหมืองบิตคอยน์เยอะมากๆครับ แต่ที่น่าแปลกคือทุกครั้งที่มีการประกาศข่าวออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ราคาร่วงลงไปทันทีจาก bitcoin เนี่ย ไอเราที่เป็นนักลงทุนอยู่เนี่ยกลายเป็นบิตดอยโดยทันทีเลยนะครับ อย่างนี้ล่าสุดเลยนะครับ จะเห็นว่าพอมีการประกาศว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยแบนบิตคอยน์ก็มีแรงขายออกมาเป็นแท่งแดงยาวหลายแท่งเลยแหละครับ และอดีตก็เป็นแบบนั้นในทุกๆครั้ง เออ อันนี้ผมว่าก็เป็นหลักจิตวิทยาที่น่าสนใจนะ ว่าทำไมมันถึงยังใช้ได้ผลนะครับ
ผมว่ามันเป็นมุมมองทางจิตวิทยานะว่าอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งเนี่ยมันเริ่มจาก Bitcoin มาถึงคริปโตอื่นๆเนี่ยว่า
อืม
ภาครัฐโดยมากเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบคริปโตเพราะมันทำให้มันมีความเสี่ยงที่จะเป็นผลกระทบกับความมั่นคงของรัฐเป็นใหญ่โดยเฉพาะจีนเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าจีนเนี่ยเขาควบคุมเงินไหลเข้าออกของโลกเข้ามาที่ประเทศเนี่ยด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าเขา peg ค่าเงินหยวนเข้ากับ ดอลลาร์สหรัฐแล้วพอเขาปล่อยอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยฮะมันทำให้ถ้าเขาไม่ควบคุมเงินเข้าเงินออกเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อค่าเงินหยวนนะครับพอจีน เป็นอย่างเงี้ยจีนก็เลยจำเป็นจะต้องควบคุมเรื่องของคริปโตเพราะคริปโตมันทำให้เงินไหลเข้าไหลออกผ่านช่องทางใหม่ซึ่งแบงก์ชาติเขาคุมไม่ได้นะ
อืม
มันก็เลยเกิดความกังวลและและผมว่ามันเป็น side effect ด้วยเพราะตอนนี้จีนแบนแหลกเลยแบนทุกอย่าง
ใช่
วงการบันเทิงธุรกิจต่างๆมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่อะแต่ในเชิงจิตวิทยาผมว่ามันมีผลกระทบรุนแรงที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยรอบนี้จีนน่าจะเอาจริงนะจากเรื่องอื่นๆที่เอาจริงมาอย่างเรื่องโรงเรียนสอนพิเศษเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยที่เอาจริงจนกระทั่งโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังไปหมดผมว่าเป็นผลเชิงจิตวิทยามากกว่า
เอาเข้าจริงก็ไม่ได้มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับว่าใช้เวลานานแค่ไหนราคาของ Bitcoin ถึงจะฟื้นได้ ถ้าไปดูในปี สองพันสิบสาม หลังจากที่จีนมีการประกาศแบนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าร่วงไปก็จริงครับ แต่หลังจากนั้นบวกกลับมา สามสิบ เท่า ถ้านับจากปี สองพันสิบเจ็ด Bitcoin ก็บวกขึ้นมาแล้ว เก้า เท่า ปี สองพันสิบแปด พอโดนแบนราคาก็ร่วงลงไป แต่หลังจากนั้นบวกขึ้นมา สี่ เท่า และถ้านับจากการแบนในปี สองพันสิบเก้า ก็ขึ้นมาเกือบ สี่ เท่าแล้วนะครับจนมีคนเอาไปล้อในโลกโซเชียลเลยนะครับ บอกว่าโอ้นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่จีนเขามาแบน แล้วก็คงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย เดี๋ยวก็จะมีการแบนออกมาอีกหลายปีเลยทีเดียว ตอนนี้เราอยู่เพิ่งอยู่กลางๆเท่านั้นเองนะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือครั้งแรกๆที่มีข่าวร้ายออกมาว่ามีการแบนเนี่ยก็จะเห็นราคาร่วงลงมา โดยเฉพาะ หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ยจะร่วงลงมา สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ถามอีกกับอีกสังเกตเห็นนะครับก็คือว่า หนึ่งถึงสอง ปีล่าสุดเนี่ยถามว่าการแบนของรัฐบาลจีนหรือว่าธนาคารกลางจีนยังมีผลไหม มีครับ วันสองวันแรกเนี่ยราคาจะลดลงไป แต่ข้อสังเกตก็คือว่าระยะหลังเนี่ยมันมีผลต่อราคาแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และหลังจากนั้นก็กลับมาได้ นั่นหมายความว่าผลกระทบจากการแบนของจีนถามว่ามีไหมมีนะ แต่ว่าผลกระทบเริ่มน้อยลงเรื่อยๆครับ นั่นคือในมุมของการลงทุนนะครับ แต่ทีเนี้ยเราอาจจะต้องทำความเข้าใจด้วยว่าในเชิงทางเทคนิคเนี่ยรัฐบาลจีนเขาสามารถแบนได้จริงๆไหม และเขาจะยอมให้ Bitcoin หรือว่าคริปโตเคอเรนซีมันเกิดได้จริงๆหรือ
ไม่ยอมไม่มีทางยอมเลย เพียงแต่ว่า Bitcoin ไม่ได้ขอ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นแบบ economic reality ที่เราต้องยอมรับนิดนึงนะฮะว่าเทคโนโลยีมันพาเรามาถึงตรงไหน มันพาเรามาถึงจุดที่มันมีเขาเรียกว่า permissionless technology permissionless เนี่ย permissionless จริงๆ คือเราจะใช้มัน ก็ไม่ไม่ต้องขอ permission ใครนะการจะใช้งาน Bitcoin คุณไม่ต้องแบบยื่นเอกสงเอกสารเปิดบัญชีอะไรต่ออะไรแค่แค่แค่มีแอปนะฮะแค่คุณสามารถมีแอปที่พูดคุยกับเอ่อ network ของ Bitcoin ได้ใช้ภาษาโปรโตคอลเดียวกันนะฮะติดต่อกับบล็อกเชนของ Bitcoin ได้เราสามารถที่จะส่งเงินรับเงินได้หมดเลย ซึ่งแอปพวกนี้มีให้เลือกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเจ้า สามารถดาวน์โหลดได้ไม่ได้มีของใครเป็นของใครเป็นตัวหลัก นั่นคือเราเราพูดถึง wallet จริงๆนะเราไม่ได้พูดถึงแบบ exchange wallet อะไรต่ออะไรพวกนี้นะนะฮะซึ่งนั่นนั่นคือนั่นคือความ permissionless ในการเข้าร่วมใน network Bitcoin เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเป็นใครคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือคุณไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำคุณก็สามารถเข้าร่วมใน network การเงินนี้ได้ เช่นเดียวกันไอ้ network นี้มันก็ไม่เคยขออนุญาตใครเหมือนกันนะฮะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ แต่มันดับไม่ลง เพราะว่าโครงสร้างของ network เองเนี่ยเป็น network ที่ไม่มีศูนย์กลาง อันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่ทรงพลังมากๆเกี่ยวกับ Bitcoin network ที่ไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีผู้นำไม่มีจุดกลาง ไม่มีเซิร์ฟเวอร์กลาง ไม่มีเจ้าของนะครับแปลว่าอะไร แปลว่าคุณอยากปิดกั้น คุณอยากแบน Bitcoin คุณอยากสั่งให้มันหยุดทำงานนะฮะคุณสั่งไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้จะไปสั่งใคร คุณจะไปปิดเซิร์ฟเวอร์ คุณปิดไม่ได้ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันกระจายอยู่ทั่วโลกเป็นแสนๆตัวนะครับ อยู่ในคอมพิวเตอร์ที่ไม่ disclose location ด้วยซ้ำกระจายกันอยู่ทั่วทุกอณูซึ่งปิดไปก็ปิดไม่ได้ในสุดก็หาทางเชื่อมต่อกันได้เองนะฮะมันเป็นเหมือนผมเปรียบเทียบเหมือนเป็นระบบแบบเชื้อราอะไรเงี้ยนะมันหยั่งรากลึกมันส่งสปอร์ไปทั่วมันมีมีแม้กระทั่งสปอร์เพราะว่าบล็อกเชนเองเก็บในฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมคุณเอา อี เอ็ม พี wave ลงที่นู่นที่นี่อะไรต่ออะไรทั้งหลายระเบิดลงในที่สุดฮาร์ดดิสก์บางลูกที่มีข้อมูลเหลืออยู่ ก็สามารถกระจายข้อมูลกลับมาบนโลกได้ใหม่ มันคือระบบแบบนั้นมันเหมือนมะเร็งหรือเหมือนเชื้อราที่ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นเรายอมรับตรงนี้ก่อนว่ามันเหมือน BitTorrent นะฮะ BitTorrent กี่ปีแล้วไม่มีใครฆ่ามันตาย มันอาจจะมีช่วงที่มันได้รับความนิยมมาก มีช่วงที่มันสูญเสียความนิยม แต่มันไม่ตาย เช่นเดียวกันกับ Bitcoin คือถ้ามันมีความต้องการที่คนต้องการจะใช้มัน มันก็ฟูขึ้นมา ถ้าไม่มีความต้องการมันก็ฝ่อลงไป แต่มันไม่ตาย อันนี้ไม่ใช่โจทย์ของการว่ารัฐจะยอมหรือไม่ยอมนะที่ผมพยายามพูดเรื่อยๆกับแม้กระทั่งกับหน่วยงานรัฐไทยเอง คือเราต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันไม่ใช่คำถามว่าเราจะยอมหรือไม่ยอม มันคือคำถามว่าเราจะทำยังไงกับมันเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วและคุณห้ามมันไม่ได้ คราวนี้ถ้าเราทำเป็นคิดว่าถ้าเราคิดว่าเราสามารถห้ามมันได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะตัดตัวเองออกจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้มันมี potential ที่จะเป็นคล้ายๆเป็นระบบเศรษฐกิจของโลกที่เชื่อมต่อประชาชนทั้งโลกได้ เราอยากตัดโอกาสของประเทศชาติตัดโอกาสของประชาชนออกจากสิ่งนี้จริงๆหรอ ไม่อยากหรอกครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยยังหลงผิดคิดว่ามีอำนาจไปควบคุมมันได้อยู่ แม้กระทั่งรัฐบาลจีนเองยังไม่สามารถจะแบน Bitcoin ได้ สั่งห้ามนะฮะ คนไม่สามารถเทรดได้ ไม่สามารถใช้ได้ ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ ยอดการซื้อขาย Bitcoin บนแบบ say ว่า local Bitcoin หรือการใช้งาน Bitcoin ในจีนแทบจะสูงที่สุดในโลก มันแบนไม่ได้ นั่นคือนั่นคือสิ่งที่ข้อหนึ่งที่ต้องยอมรับก่อน เพราะฉะนั้นถามว่ารัฐบาลยอมไหม รัฐบาลไม่มีทางยอม แค่ว่า Bitcoin ไม่เคยถามว่ารัฐบาลยอมหรือเปล่า รัฐบาลจะทำสิ่งมาสู้แน่นอนนะฮะ แต่สิ่งที่รัฐบาลสร้างมาสู้นั้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องสร้างก็ได้ เพราะมันไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่รัฐบาลมีอยู่ตอนนี้ เงินอย่างเช่น ซี บี ดี ซี ทั้งหลาย มันคือเงินที่ใช้ในการควบคุมความประพฤติประชาชน ซึ่งมันก็คือเงินที่รัฐบาลมีอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละ แค่ว่าเพิ่มเลเวลในการควบคุมมากขึ้น นายเอริกหรือโรเบิร์ตจะไม่ได้คาร์สเตนนะฮะ ที่เป็น General Manager ของ Bank of International Settlements บี ไอ เอส นะ พูดในงานสัมมนาเลยว่า ซี บี ดี ซี ข้อดีของมันคือ มันดีกว่าเงินสด เงินสดเนี่ยคนใช้ที่ไหนซื้ออะไรยังไง รัฐบาลไม่มีทางรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะอันตรายก็ได้ ซี บี ดี ซี ดีกว่า คือแม้กระทั่งคนใช้เงินแค่เซนเดียว แค่เพนนีเดียวที่ไหนก็ตามทำอะไรก็ตามรัฐบาลรู้ว่าเขาใช้ทำอะไรกับใคร รัฐบาลมีสิทธิ์บอกว่าเขาสามารถใช้หรือไม่สามารถใช้ได้ รัฐบาลสามารถควบคุมเงินของทุกคนได้ทุกบาททุกสตางค์ นั่นคือ ซี บี ดี ซี นะฮะ เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆมันแตกต่างเลยจากระบบที่มีอยู่ไหม ไม่ได้แตกต่าง มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไร การที่มันเป็นดิจิทัลไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่มันมีอยู่ ทำให้ปัญหามันหนักขึ้นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็จะมีสิ่งเหล่านี้มาแข่งขัน อาจจะดึง detract คนที่ไม่ได้เข้าใจ แล้วก็ยังอยู่กับระบบแบบเดิม ซึ่งถ้าไม่ถ้าอยู่ได้ไม่มีปัญหาก็อยู่ไปได้ แต่ว่าระบบใหม่มันก็จะมีความต้องการของมัน เพราะว่าสิ่งใหม่อย่างเช่น ซี บี ดี ซี มันไม่ได้ดึงดูดความต้องการของคนที่ต้องการเงินอย่าง Bitcoin คนที่ต้องการเงินอย่าง Bitcoin คนที่ต้องการเรียกว่ามีเงินที่เป็นของเราเอง มีทรัพย์สินที่เราสามารถเก็บรักษาได้เอง
อืม
ใช่ไหมฮะ มีเงินที่เราเก็บออมได้แล้วมันไม่ถูกทำให้เสื่อมมูลค่าได้โดยที่เราควบคุมไม่ได้ นั่นคือคีย์ของมัน ข้อที่หนึ่งคือแบนไม่ได้เพราะคนใช้ได้อยู่ดี ข้อที่สองคือเป็นไปไม่ได้ที่ทุกประเทศจะร่วมใจกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าในเกมของแต่ละประเทศของระหว่างประเทศมันจะมีประเทศที่เสียเปรียบประเทศที่ได้เปรียบ
อืม
ประเทศที่เสียเปรียบเนี่ยเขาพร้อมที่จะวิ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งเสมอ อิหร่านพยายามจะผลักดันกฎหมาย Bitcoin เป็น legal tender ให้ผ่านให้เร็วที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าเขาโดนคว่ำบาตรทางการค้าจากสหรัฐ นะฮะเขาไม่มีอะไรให้เสียแล้ว ไอ เอ็ม เอฟ ก็ไม่สามารถกู้ได้ใช่ไหม monetary funding นะฮะทั้งหลายเขาก็ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งพวกนั้นได้ ถ้าเขาใช้ Bitcoin ล่ะเขารับเงินการค้าได้ทั้งโลกนะฮะปารากวัยพยายามจะทำบราซิลพยายามจะทำ นะครับหลายประเทศพยายามที่จะขยับเข้ามาให้ Bitcoin เป็น legal tender เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่เขามีอยู่ ด้วยการที่ว่าเขาเองก็ต้องทิ้งอำนาจในการควบคุมเงินนะ แต่มันถึงจุดที่ว่ายอมทิ้งอำนาจนี้ดีกว่ายอมตาย
ขอบคุณทั้งคุณลุงโฉลกอาจารย์ตั้มแล้วก็พี่รันด้วยนะครับ ส่วนตัวนะผมเชื่อนะครับว่าจากประสบการณ์ในการลงทุนมาในหลายๆสินทรัพย์เนี่ยนะครับภาพมันคล้ายๆกันแหละต่อให้มันจะมีข่าวร้ายแต่ถ้ามันเป็นข่าวเดิมๆเล่นท่าเดิมๆนะแล้วนั่นสิ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับไอ้ช่วงแรกๆมันมีผลมันมีผลแรงด้วยนะครับเช่นราคาจะร่วงลงมาเลยนะฮะถ้าในบ้านเราสมมติอยู่ในตลาดหุ้นอาจจะติดฟลอร์ไปเลยแต่ถ้าเล่นท่าเดิมเล่นข่าวเหมือนเดิมเนี่ยนะครับนักลงทุนโดยเฉพาะรายเก่าเขาจะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้มันเรื่องเดิมนี่ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับแรงกระเพื่อมของน้ำเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับโอเคนักลงทุนคนใหม่ก็อาจจะตกใจอีกแต่ถ้ามันมีครั้งที่สองนะฮะเขาก็จะรู้ละเขาจะเข้าใจละนักลงทุนมาใหม่อีกนะครับเขาก็จะตกใจในช่วงแรกๆที่เจอข่าวในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเจอไปเรื่อยๆนะครับนานวันเข้านะเจอรอบที่สองล้านสามล้านสี่ล้านเยอะๆไปใช่ไหมคือถ้าสมมติเจอบ่อยๆนะฮะเจอซ้ำๆแล้วมันบ่อมีกายมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับตรงนี้ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนนั้นเกิดความเคยชินแล้วกล้าที่จะลงทุนเพิ่มมากขึ้นและเผลอๆนะจริงๆแล้วถ้าสมมติมันร่วงลงมาแล้วถ้ามันเล่นข่าวแบบนี้เนี่ยนะครับจังหวะที่เทคนิคกลับไปวกกลับไปสวยๆเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าไปช้อนซื้อก็ได้นะเพียงแต่ว่าโอเคเอาละจังหวะของการเข้าไปซื้อโดยเฉพาะสินทรัพย์ที่มีความผันผวนแบบนี้เนี่ยเราก็คงจะไม่เอาเงินแบบหมดหน้าตักของเรา all in ลงไปใช่ไหมครับมันก็อาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่านไปแล้วแต่ว่าเรามีความมั่นใจแค่ไหนนะถ้าเราเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นอาจจะเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่ท่านคิดว่ายังไงสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเราจะเติบโตในมุมของการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับเพราะนี่คือทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ทางช่องถามอีกกับอิกก็จะนำมาเสริมให้กับทุกๆท่านได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตเรื่องการลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ผมเอียนพจน์พร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ